มาถึงเรื่องที่ 2 กันนะครับ ทางผู้ตรวจการแผ่นดินมีคำวินิจฉัยยุติเรื่องกรณีที่มีพี่น้องประชาชนร้องเรียน การเปิดรับฟังความคิดเห็นโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตนะครับ ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาที่บอกว่าไม่รอบด้านนะครับ และก็ทำให้เกิดความขัดแย้ง โดยผู้ตรวจการแผ่นดินได้ชี้ชัดเจนนะครับว่าสบต.ได้ทำตามกฎหมายแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้มีหนังสือถึงเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ลงวันที่ 13 กันยายน 2564 แจ้งผลการวินิจฉัย กรณีมีผู้ร้องเรียนว่าสบต.ไม่ดำเนินการรับฟังความคิดเห็น ผู้มีส่วนได้เสียให้รอบด้านในการดำเนินโครงการเมืองต้นแบบอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาทำให้เกิดความขัดแย้งและทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชน โดยหนังสือดังกล่าวนะครับได้ระบุว่าผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับได้พิจารณานะครับรวมทั้งแสวงหาข้อเท็จจริง ได้ความว่านะครับการดำเนินการดังกล่าวนะครับทางสบต.ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้งนี้ครับทางสบต.ได้ประกาศเชิญชวนให้พี่น้องได้แสดงความคิดเห็นในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 จำนวน 5 วิธีครับ นั่นคือวิธีที่ 1 ทางเว็บไซต์ วิธีที่ 2 การจัดประชุมกลุ่มย่อยนะครับ วิธีที่ 3 การแสดงความคิดเห็นเป็นหนังสือ วิธีที่ 4 การสัมภาษณ์รายบุคคล และวิธีที่ 5 การจัดเวทีให้ประชาชนแสดงข้อคิดเห็นด้วยวาจา และมีการประกาศสรุปผลการรับฟังความคิดเห็น ให้พี่น้องได้รับทราบเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2563 ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวครับเป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนพุทธศักราช 2548 แล้ว จากข้อเท็จจริงนะครับยังไม่ปรากฏว่าสอบต.ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมาย ที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมแก่ผู้ร้องเรียน ดังนั้นปัญหาตามข้อร้องเรียนในเรื่องนี้ จึงเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรา 22 วงเล็บ 2 ตามประกาศผู้ตรวจการแผ่นดินพุทธศักราช 2562 ซึ่งกำหนดเรื่องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่รับพิจารณาตามมาตรา 37 วงเล็บ 8 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพุทธศักราช 2560 นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมีคำวินิจฉัยให้ยุติ เรื่องร้องเรียนในเรื่องนี้นะครับตามมาตรา 37 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพุทธศักราช 2560 โดยให้สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแจ้งผลการวินิจฉัยให้สบต.และผู้ร้องเรียนทราบต่อไปนะครับแต่กระนั้นก็ตามนะครับ ผู้ร้องเรียนในฐานะที่มีส่วนได้เสียทั้งโดยตรงและโดยอ้อมหากมีข้อคิดเห็นหรือมีข้อมูลทางวิชาการที่เป็นหรือจะเป็นประโยชน์ต่อโครงการดังกล่าวก็สามารถจะเสนอไปยังคณะกรรมการบริหารเขตพื้นที่พัฒนาเฉพาะกิจเมืองต้นแบบ หรือที่สบต.ในฐานะผู้ดำเนินการต่อไปได้นะครับก็ถือว่าการร้องเรียนดังกล่าวก็มีข้อยุติไปเรียบร้อยนะครับ